โอเค สูบเลนได้ สูบโคลนได้นะคะ พอ พอแล้ว เทสขนาดนี้ไม่ซื้อก็ว่าไม่รู้จะว่าไงแล้ว มีหินไหมธง มีก้อนหินมามั้งไหม มี อะไรนะเขียว หินก็ขึ้น ใบพัดสิบนิ้วนะคะ โอเค ดับเครื่องเลย อ่ะ ยกหัวสิบนิ้วขึ้นมาเขียว สิบนิ้วจริงไหม ยกหัวมาเก็บเลย ในวิดีโอเดียวกันจะได้ไม่ดูตัดต่อ ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้ไปอาบน้ำ ระวัง
เต็มสายเลย
อ่า
เดี๋ยวดูในสายกันครับ
เอา ไม่ตัดต่อวิดีโอนะคะ ถ้าใครต้องการใช้ดูดโคลนดูดเลนก็แนะนำเครื่องยนต์ใหญ่ ดีเซลใหญ่เท่านั้นนะคะ เครื่องเล็กๆอย่าหาทำ ถ้าใครอยากใช้เครื่องเล็กๆนู่นปั๊มหางเลย ถ้าใครอยากสูบแบบรวดเร็วทันใจแล้วก็เห็นผล ต้องสิบนิ้วตัวพ่อเลย สายสายเพามีสองไซส์นะคะ อ่า
ปล่อยเลยวะพี่
ไม่ไม่ไม่เอามา เอาขึ้นมา ไหวไหมมาช่วยกันก่อนเนอะมันดึงช่วยกัน อ่ะอย่าอย่าปล่อยอย่าปล่อยดึง
เด็กน้ำ เล่น
อ่ะ ไม่ตัดต่อวิดีโอนะคะ อยากดูเลนเอาขึ้นมาก่อน
มาขึ้นไปยกข้างบนไปเดี๋ยวดึงให้
อ๋อ
ช่วยกัน
ในสายเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อ่า อีกสักนิดนึง อ่า เอาอีกไหม อ่า
ค่อยๆรินน้ำออก
ค่อยๆ อืม นี่นะคะ ในท่อสายส่งน้ำถอดออกมาแล้วก็ ดึงขึ้นมาเปิดให้ดูเลยนะคะ ดำปิดปีเลย โอเค ปล่อยหมดเลย โอ้โห
นี่ว่าจะเลนนะ
โอ้โห อะไร
ไม่ว่า
สำลักเลย โคลนเหม็นมากเลยนะคะ สำลักเลย ก้อนหินกวด เลย อยู่ในสายทั้งหมดเลยใช่ไหมอันเนี้ย
ครับ
อืม โอ้ก้อนเบลอตะกี้นี่ก็กระเด็น กระเด็นก้อนบล็อกใหญ่ปิวฟิวนะ โอเค ปั๊มดูดโคลนของเราสิบนิ้ว มี จำหน่ายขายแล้วนะคะ อยากได้ติดต่อร้านเจ๊โหดการเกษตร ราคาลงให้แล้ว ใครถามปรับสองแสนนะคะ